สวัสดีค่ะท่านชมทุกๆนะคะ อันนี้วันนี้นะคะพี่รุ้งได้พามาชมนี่คือซุ้มประตูนะคะ โคปราทางเข้าปราสาทองค์ประธานนะคะ เป็นจุดตั้งโบราณสถานปราสาทจอมพระ จะพามาชมบริเวณบริบทข้างในนะคะ ปราสาทจอมพระนั้นนะคะสร้างขึ้นเมื่อสมัยต้นพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะคะโดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเป็นอโรคยาศาลสถานพยาบาลหนึ่งในหนึ่งร้อยสองแห่งนะคะแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา นี่คือซุ้มประตูโคปุระนะคะ ทางเข้านะคะ ปราสาทองค์ประธาน มานะคะข้างในนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเรานั้นก็จะเป็นบรรณาลัยนะคะที่ใช้สำหรับเก็บของนะคะในสมัยนั้น ตลอดจนมีกำแพงแก้วนะคะล้อมรอบปราสาทนะคะองค์ประธานของเรานะคะ ส่วนตรงจุดตรงจุดนี้นะคะก็คือปราสาทของเรานั่นเองนะคะ พาเที่ยวพาชมปราสาทนะคะวันนี้ปราสาทจอมพระค่ะสวัสดี